สวัสดีค่ะ พบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราพาแขกรับเชิญพิเศษนะทุกคนมาสับหน่อไม้นะบุ๊ มาเราสับเก่งก็ข่อยอีกเลยบ่ถนัด
วันนี้พามาตากฝนนะครับ
พามาตากฝนด้วยสับหน่อไม้ด้วย
นานๆนานๆทีจะได้เจอกัน
ใช่หลังๆไปก็คงจะป่วย
ไป
เอ้ยพี่พี่นอกขาวพี่สวยมากหน่อขาวอ่ะโอ้ยจะหลุด หลุดบ่
ไม่ได้ซีแนนไม่นานหรอก
ยังอันนั้นไปนะ
ออกแล้ว
เอ้า
ไป
ก็เป็นแท้
อ๋อนอน้อย
เออนี่นี่ สามนอ
อืม
กูนี่ละทีไร
ลองฝีมือเซียนคนใหม่นะทุกคน ฟาด
เรื่องอะไร
แม่นสิได้บ่เนาะ
กูโต๊ะ แล้ว
ออกแล้ว
ฮะ
หมายถึงเรื่อง
<laughs> เอาได้อีกแล้ว โอ้เป็นแท้วะ
เดี๋ยวตัวนี้นะเดี๋ยว เราจะเป็นแผนกเก็บ
อืม
น่าจะใส่ก็แล้ว
ได้บ่
ทอดหรอตัวนี้ป่ะ
หือ กำลังมาเต็มที่ เราพาเพื่อนมาตากฝนนะคะทุกคนวันนี้ <laughs> เมื่อไปจะได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
เพราะว่าอยู่ดี ยามมัน ยามอยู่เฮือนนะแดดก็แดด เช้าหาวมาแต่ห้องนะ ไม่นี่ละ
ตกรถ
มือนะ
เราจะเป็นแผนกเก็บนะทุกคนเราจะแผนกเก็บนะไหนไหนโอ้
โอ้น้อยใหญ่น้อยใหญ่
ค่ะ
สวยอยู่เด้อเดี๋ยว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  แผนกเก็บแผนกเก็บ
เออ
อุ้ยสวยสวยสวย
โทรศัพท์กันนะแต่แต่อันนี้บอกกันเลย
<laughs> นี่นะ โอ้พอได้อยู่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็หาหน่อไม้กันต่อนะคะ เนื่องจากคลิปข้างต้นนะคะที่อ่าเพื่อนของแอดวิวนะมาหาหน่อไม้นะคะหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะทุกคนฝนตกหนักมากเราก็เลยต้องกลับบ้านนะคะแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็กลับมาใหม่นะตอนนี้ก็เราก็จะมาหาหน่อไม้ไปให้คุณพ่อนะคะได้อ่าต้มกินเพราะแกบ่นว่าอยากกินหน่อไม้ต้มนะคะส่วนเพื่อนก็ได้หน่อไม้กลับไปประมาณสี่ห้าหน่อได้ประมาณแกงนึงนะคะทุกคนแล้วช่วงเย็นนะคะหลังจากเราหาหน่อไม้เสร็จแล้วก็จะขึ้นป่านะคะไปหาเห็ดกันค่ะทุกคนว่าไปดูว่าเห็ดออกหรือยังนะคะไปไปหาหน่อไม้กัน
อะไรนะ
หน่อใหญ่มาก
เฮ้ยไหนไหนไหน
นี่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 
ปาด
หน่อใหญ่แห้ง
ปาด
ต้องสับยังไงอ่ะตัว ทำอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
รู้ยัง
ยังบ่ขาด อืม
ยังบ่ขาดครับ
หมุนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
บอบอหมุนเด้ นี่อ๋อสวยมากทุกคนดูสิ
อือหือ
ดอกขาวๆเลยค่ะ
ใส่ยังใส่ยัง
นุ่นหนังแล้วนะคะทุกคนแขวนไว้
นี่นะครับ อ่า
ยังประดิษฐ์ <laughs> ตาเสือด้วย
ตาเสือ
นี่นะคะเราเวลาเราขุดเราก็กบตลอดนะคะทุกคน เราจะกบไว้ตลอดนะแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ นี่นี่
อืม
โอ้ ยังเหลืออีกอยู่นะ จะขุดอีกอยู่ อ่ะ สวย ลองสวยๆค่ะ นี่ หน่อใหญ่มากดูดิ นี่เห็นไหม
อ่า
ป๊าดยังบ่สุดด้วยนี่ มามานี่อีก มาฝั่งนี้อีก
big size นะครับ เจอบิ๊กเบิ้ม
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะ
ปาดขาวจั่วเลยพี่น้องเอ้ย
พี่พี่พี่ พี่
อืม
อืม
ขุดได้ปะล่ะ มามา
ให้ให้เธอขุดเด้อ
อืม
เดี๋ยวได้ให้แอดเตอร์สับนะเพราะว่าแรงถึงส่วนเราแรงไม่ถึงค่ะทุกคน
แล้วก็ เป็นเหมือนกันไหมพี่พี่
ฮะ
ถ้าเราเจอหน่อแบบนี้
เออ
อยากเป็นคนสับเองนะ หน่อใหญ่ๆแบบนี้
<laughs> ใช่ไหม
อืม
จะเป็นคนสับเองเนาะ
มาดูกันนะครับว่าจะอ่อนไหม อือหือ
ตึก ไม่อ่อน เราจะเหยียบลงไปเรื่อยๆนะถ้ามันไม่อ่อนนะ นี่นะโดน
ได้แล้วแหละ
ได้ปะ หุยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว หุยนะ โอ้โห
โอ้โห ขาวจั๊ว
ปาดใหญ่มากสวยด้วย
ยอดนะ
สวยๆอย่างเงี้ยเต๋อต้องเป็นคนจัดการนะคะทุกคน
อือหือ
มันจะได้ไม่มันจะได้ไม่เละเนาะถ้าแอดวิวแรงไม่ถึงอ่ะมันจะ
เละ
เละ
อ่ะ
อ่ะ
สวยมาก
เนี่ยได้แล้วค่ะทุกคนสวยๆเลยเดี๋ยวให้เต๋อหาต่อนะคะ ก็เดียวกันค่ะทุกคนเจออีกแล้ว โอ้ หน่อค่อนข้างใหญ่เนาะ
อืม นี่ฮะ
นี่นะคะ อืมเพีย
นี่ ปาดหมานคักพี่น้อง ปาดยอด
ไหน
สองหน่อติดติดอะ
อืมใหญ่มาก
สับดูข้างล่างอีก
มีอีก
ปาด
มีข้างล่างลงอีกอืมดูนะ
แห้งไงพี่น้องเอ้ย
ใหญ่บ่
ไงไง
ปาดผุนผุน เดี๋ยวให้ไอเต๋อสับขึ้นมาให้ดูนะคะ กอเดียว
อ๋อ
ได้สามหน่อโอ้เท่ากันเลย
อ๋อ
สามหน่อเท่ากันเลยค่ะทุกคน
สุดยอด
สุดยอดสวยมาก สวยจริงๆทุกคนดู
ซ้อนสาม
ป้าสอนสามสอนสามพี่น้อง นี่ค่ะกอเดียวเราได้สามหน่อใหญ่เลยค่ะทุกคน
สุดยอด
สวยมากค่ะกอนี้ก็มีอีกนะคะทุกคนสวยๆเลยค่ะแล้วก็นี่ตรงนี้นะคะ มีตอนี้ตอเดียวนะคะทุกคน สี่หน่อติดค่ะมีหน่อเขียวด้วยนะหนึ่ง สองสามสี่ค่ะทุกคน ป๊าดมันหมานคักหมานคักเด้อพี่น้องเด้อสี่หน่อเลยนะคะ หนึ่ง ป๊าดหน่อที่สอง สวยไปยังคัก
ยาวมากตัวนี้
อือฮึ หน่อใหญ่เนาะ
อือฮึ
โอ้ โหตัวนี้หน่อใหญ่มากทุกคนดูสิ หน่อเขียวแล้วก็เอานะคะเราไปต้มกินเนาะ ปึ๊บ เรียบร้อยสี่หน่อนะคะทุกคน ปาด สวยๆเลยค่ะนี่อันนี้ยิ่งสวยสวยกว่าเพื่อนเลยนะคะเนี่ยหน่อนี้ มันหมานค่ะ
เป็นไงนะ
โอ้ห้าหน่อ
ห้าหน่อติดๆเลย
เนี่ยเง่าเนี้ยห้าหน่อติดติด นี่
ไหนไหนนับนับโชว์หน่อย
เดี๋ยวนะ
ตัดตัดเลย
ตัดเลยใช่ไหมเดี๋ยวนะเขาขุดเอาตรงนี้ก่อน
อืม
เอาพ้าเฉือนเอาก็ได้เนี่ย
อืม ตอนนี้ขุด ตัวขาวๆเนี่ย
อืม
มันจะได้ขุด
ใช่ใช่
อืมอู้อ่อนมาก อ๋อ บางมือเด้อน้ำ หนึ่งหนอ มาครับเรามานับด้วยกันนะครับหนึ่ง อ๋อ อ๋อ สอง ขาวอยู่นะ ขาวด้านหนึ่ง
เขาด้านนึง อันนี้คือยังไม่ขุดลงไปลึกนะ
อือ
ต้องดูอีก
สาม ฮึฮึ คือเป็นกุกกุก ตัวนี้เอาผ้าก็ได้มั้ย
เออเอาผ้า
อือหือฝั่งนู้นก็มีเหรอ
นี่
สี่ อืม อือหือ โดดว่ามันกบพี่น้องเอ้ย
ห้า ห้าหน่อ
มาครับหน่อนี้เป็นไง
ใหญ่มาก
ใหญ่มากป๊าด มาดูน้องวิวว่าใหญ่มากนะครับ
แต่ว่าเราจะเอาได้ไหมอะ
อ๋อ อ๋อ
นี่ได้แล้ว
อุ้ย อุ้ยงามแห้ง
สวยไหม
อืม
สวยมาก
เห็นไหม
<laughs> ดูหน่อ หน่อขาว
นี่นะครับตรงนี้เราได้โอ้ แกงหนึ่งเลย
มาค่ะ เรามาสรุปกันนะทุกคน โอ้ ได้เยอะมาก อืมอันนี้คือหน่อขาวสวยๆเลยนะคะทุกคนส่วนนี้จะเป็นหน่อเขียวเนาะที่มีเขียวผสมนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็ได้นิดนึงนะคะทุกคน ป้าดถือว่าหมานนะคะนี่คุณพ่อก็จะได้กินต้มหน่อไม้แล้วค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปค่ะ เราก็จะกลับบ้านไปขึ้นเขากันนะคะไปหาดูเห็ดกันค่ะว่าจะได้เห็ดหรือเปล่าไปกันเลย มาค่ะทุกคนเข้าป่ามาก็หมานเลยค่ะทุกคนนี่ เรามาเจอเห็ดแล้วค่ะอันนี้จะเป็นเห็ดขาวดินนะคะเห็ดดินนะ อืมสวยๆเลย
แต่กินได้ไหม
กินได้ นี่เห็ดดินกินได้นะคะทุกคนนี่เอ็ดก็มี เห็ดดินสองดอกแล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ด ตะไคร่นะคะจะดอกใหญ่มาก อุ้ยอันนี้เห็ดตะไคร่นะคะ
นู่นนอีกสามดอกอยู่นู่น
อืมไป นี่
ปลาเปาเฝ้าอยู่
เปาเฝ้าอยู่ <laughs> โอ้เปาเฝ้าอยู่สามดอก โอ้ โอ้ยแต่ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะโอ้อันนี้เห็ดหน้าแร่หน้าดำ อันนี้เห็ดหน้าแร่นะคะทุกคน นี่หน้ามันจะเป็นสีออกม่วงๆนะถ้าดูใกล้ๆนะคะ เนาะอันนี้เห็ดหน้าแร่นะคะทุกคน
กินได้เหมือนกัน
กินได้เหมือนกันว้าวแกงก็อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคน นี่ นี่เห็ดหน้าแร่นะคะนี่ กินได้เหมือนกันค่ะ
ยังหายากเหมือนเดิมนะครับเห็ด เพราะว่า ฝนตกเมื่อวานเนาะเห็ดก็เริ่มที่จะออกแล้วนะครับ ไปหากันต่อ ดูดูดู นี่นะ เดี๋ยวต้องให้น้องวิวมาดูนะครับว่า ใช่เห็ดที่กินได้หรือเปล่านะครับผม ไม่เซียนนะครับ กว่าจะเจอ นอนแทะไปหมดแล้วครึ่งหนึ่ง นี่นะ เจออีกแล้วนะครับ
กว่าจะเจอหนึ่งดอกนะคะเดินประมาณสักหนึ่งกิโล เป็นเห็ดแดงค่ะทุกคน เนาะ มันไม่ค่อยมีนะคะเราเดินรอบป่าแล้ว มีก็นิดเดียวเนี่ยให้ดู นี่นะคะ
อืม
ไม่เยอะ เพราะว่ามันไม่ค่อยออกเนาะ
เจอไหม
นี่ เจอนะ ดูดิ มันอันนี้อันนี้ดอกแก่เนาะมันยุ่ยทับดอกอ่อนอะแล้วดู
อ่าฮะ
กินได้ครึ่งเดียวนะคะทุกคน เนี่ยอันนี้กินได้ครึ่งเดียว หักทิ้งเลยนะ
อ่าฮะ
เป็นเห็ดตะไคร่นะคะทุกคน แล้วก็นี่อีกดอกนึง
ไหนไหนไหน
โดนแทะไปแล้ว สิ
อันนี้บ่เห็ดนะ
อดีละเห็ดอุ้ยมีดอกเล็กด้วยนะเนี่ย โดนแทะไปแล้วประมาณสักเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ทุกคน
โอเค
นี่นะคะโอ้ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ ค่ะก็หลังจากที่เราลงมาจากเก็บเห็ดนะคะเห็ดเราก็ได้ไม่เยอะนะคะได้พอปิ้งปิ้งป่นใส่ไข่เนาะปิ้งตามใส่ไข่นะคะและที่เราจะมาเอาหน่อข่าค่ะทุกคน นี่นะ เราจะมาเอาหน่อข่าไปแกงคั่วนะเอาต้นอ่อนมันอะเอาไปคั่วใส่กับหมูนะอร่อยมากทุกคน
อือฮึ
ตอนเย็นเดี๋ยวแอดเต๋อจะโชว์ฝีมือให้ชิมนะ อืม นี่นี่นี่เยอะมากเลยตัว
ช่วงหัวค่ำก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า
มันจะมีแมลง
มันจะมียุงแล้วก็มี สิ่งที่เรากลัวนะครับ
สิ่งมีพิษทุกอย่าง
อือฮึ
นี่อ่ะ
กับข้าวเย็นวันนี้ของเราก็จะมีต้มหน่อไม้ แกงหน่อข่าอ่อนใส่กระดูกหมู แล้วก็ตำเห็ดใส่ไข่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ